มื้อนี้มาเบิ่งไอ้นั่น พามาเบิ่งไอ้ต้นพริกไทย รอบโคนต้นมันน่ะ มีแต่เฟิร์นค่า มีแต่เฟิร์นใบมะขามรอบต้น ต้นนี้มันอยู่กลางแดด ใบมันเป็นเหลือง เป็นดก อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ ปลูกหลายปีแล้ว เป็น 10 กว่าปีแล้ว ช่อก็สั้นแล้ว พอปีผ่านมาเมื่อกี้มันแล้ง เห็นบ่ ช่อนะสั้น สั้น เพราะว่าปีผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยแล้งจัด ใบจน ต้นนี้นะใบจนหล่นเบิด เหลือแต่ก้าน เหลือแต่นั้นมัน ดีนะที่มันบ่ตาย เพราะบ่ได้ให้น้ำมันเลย นี่ รอบทรงพุ่ม รอบโคนต้นมันมีแต่เฟิร์น เฟิร์นเต็ม คุมเต็ม ดีนะที่มีเฟิร์นรอบข้าง ถ้าอย่างนั้นตายแล้ว เดือแล้งผ่านมาเมื่อกี้นะ บ่ได้เบิ่งเลยละ นี่เห็นบ่ เครือไอ้พวกไอ้มันป่าขึ้นคุม คุมไปยอดไปพอ แต่ต้นมันอยู่ไอ้นั่น อยู่กลางแดด มันก็เลยใบก็เลยเหลือง พริกไทยนี่ต้องปลูกไว้ในฮ่ม ปลูกขึ้นตามต้นไม้ก็ได้ พาไปเบิ่งอยู่ในสวนยาง อยู่ในสวนยางนี้ปลูกไว้สี่หลัก แต่ก็เป็นดกดีอยู่ เพราะมันเพิ่งปลูกบ่ทันได้หลายปีอะ นี่เข้าปีที่ 3 สามสี่หลักนี่ เข้าปีสี่หลัก เข้าปี 3 แต่ก็เป็นดก เพราะมันเครือมันยังบ่ทันได้คุม มันยังบ่ทันได้แตก กิ่งค้างหลายก็ เนี่ย ตัวนี้สามตัวนี้นะ ดกมาก ดกแท้ๆ ตัวนี้นะ นี่ ดก ดกจริงๆ นั่นนะ นะ ว่า ดก พริกนั่น พริกไทยนี่นั่น มันเป็นตั้งแต่เอามาปลูกมันก็เริ่มติดลูกแล้ว มันเป็นไปตั้งแต่เพื่ออันนั้นเหง้ามันเนี่ย แต่โคนต้นมันเนี่ย นี่ เนี่ย ลูกก็ติดดินก็เป็นหมดเนี่ย นี่ ติดลูกดกพร้อม ลูกกะที เพราะว่าอันนี้มันปลูกไว้ในฮ่ม มันต้องอยู่ในฮ่มต้นพริก พริกนี่นะ ค่อยได้ผลดี ใบก็เขียวงาม อันนี้ได้ 2 ปี นี่ปีที่ 2 นี่ หลักนี่ปี 2 ยังเห็นบ่ขึ้น ยังบ่สุด ยัง เพราะมันยังบ่ทันได้มีแหนง มีกิ่งค้าง กิ่งหยังแตกขึ้นฮอดนั่นเทื่อ จะให้สุดยอด จะให้สุดไอ้เสาหลัก แต่ก็เป็นแล้ว นี่ แต่ก็เป็นแล้ว ติดลูกแล้ว โอ้ย แมงวันก็ตั้งแต่ต้น มันติดไปตั้งแต่โคนต้น โคนเหง้ามันทีละ เห็นบ่ ติดตั้งแต่โคนมันทีละเนี่ย เป็นเบิด ติดเบิดนะนี่ นี่ พวกนี้ แต่ก็คือว่านะ เพราะมันยังน้อยอยู่ ปานนั้น ช่อบ่ทันยาวจ้ะ ติดหมด แต่ว่ายังติดหมด แต่ว่าออกลูกหมด แต่ว่ามันกิ่งบ่ทันมีอันกิ่งหลายจ้ะ เพิ่งสุด ขึ้นสุดหลัก มีอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าปลูกไว้ เอาใส่ต้นไอ้ยางตีนเป็ดนี่ ต้นเนี้ย อันนี้ก็เป็นแล้ว อันนี้ก็ปีที่ 2 คือกัน แต่ว่าบ่ทันเป็นหลาย บ่มีหลายค่ะ เพิ่งติด เริ่มติดลูก นี่ นี่ เพิ่งติดลูก ออกช่อสองช่อ ปลูกไว้ในต้นฮ่มต้นยางแบบนี้นะ มันจะไอ้งาม ถ้าปลูกไว้กลางแดดนี่มันแคะ แล้วก็เหลือง แต่ต้นนี้เป็นดกเนี่ย ต้นที่ไอ้หลักที่ 3 นี่ มันบ่มีหลัก คันเอาเสาปูนซะว่าเป็น มันบ่ขึ้น มันบ่มีตีนเกาะ บ่มีฮากเกาะ มันบ่มีฮากออกมาเลย แต่นี่นะ เวลาเฮาปลูกใส่มีเสาไม้นะ มันสิออกฮากเกาะเสา อันนี้นะ นี่ เกาะเสาออกมาเนี่ย มันก็ยึดกับเสาได้ดีกว่าไอ้หลักไอ้นั้น หลักไอ้เสาปูน แต่ว่าเสาปูนนั้น มาปลูกกะ เอามาเฮ็ดกะได้อยู่ แต่ว่ามันบ่เกาะ ฮากไอ้นี่นะ มันบ่เกาะคือไม้ ปลูกเป็นฮ่มยางนี่ดี บ่ได้ใส่หยังนะ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ มีแต่ใบยางนี่มากบๆ โคนต้น อันนี้มีแต่ไหลแตกออกมาเต็มหนึ่ง ไหลน่ะหลายจัง ไหลพวกนี้มันบ่ติดลูก มันบ่อันนั้นหรอก จำพวกไหลนี่มันบ่ติด มันบ่ออกหรอก เว้นแต่เฮาตัดออกไปซำ ซำถุงแค่นั้นน่ะ นี่ ขนาดต้นคมบ่ทันอันใหญ่ คมบ่ทันใหญ่ อันก็ติดลูกหลาย ติดลูกดีพริกไทยนะ ห้อยเต็ม มีแต่เก็บช่อพริก ออกดี ติดลูกดก ติดลูกดกมาก อย่างลูกอย่างบ่อันนั้นเริ่มจะให้ติดนั้นยังบ่ทันนั้นเทื่อ อันเดะใหญ่เทื่อ รุ่นแรกก็พอนั้นแล้ว มีใหญ่ได้หน่อยหนึ่ง กะว่าปลูกไว้เพื่อว่าเกษียณเฮาสิได้มีของออกไปตลาด มีนั้นมีนี่ออกไปตลาดแด่ พริกอยู่ในสวนยางข้างบ้านเฮา เฮ็ดปลูกไว้หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ก็มีข่าแด่ มีขิง มีกระชาย ปลูกไว้ ถึงบ่ได้ขายเฮาก็ได้กิน ลูกดกมากต้นนี้นะ แต่บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่ แค่เอาใบยาง หน้าแล้งมาเอาใบยางกวาดปกกบกบกบโคนต้นได้จักหน่อยหนึ่ง เพื่อให้มันชุ่ม นี่เป็นไหลออกมานี่ เฮาบ่ได้จับนั่นเลย เฮาบ่ได้จับขึ้น บ่มีเวลามาจับขึ้นไอ้หลัก มันพันขึ้นหลัก ก็มี แล้วก็ข้างนี้ก็มีส้มโคก ใส่แกงเห็ดบ้านเฮา ตั้งแต่เอามาปลูกบ่ได้ไปหาเห็ดมากินจักเทื่อ ส้มโคกพวกนี้เอาใส่แกงเห็ดนั้น แซ่บกว่าส้มอย่างอื่น ออกดอกเต็มนี่ อันนี้เฮาเอาไปเพาะก็ขึ้น เนี่ยเริ่มไปแล้วก็เห็นบ่มีติดลูกมันแล้ว ติดเม็ดแล้ว เอาไปเพาะก็ขึ้น เอาไปขยายก็ได้ แต่บ่มีเวลาเอาไป ปีเมื่อผ่านมาเมื่อกี้นี้เอาไปเพาะไว้ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้รักษา บ่ได้ดูแล น้ำบ่ได้หด ก็ขึ้นอยู่สองต้น ตรงนี้นะ ต้นส้มโคก บ้านเฮาเอิ้นส้มโคก เอาแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ